ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมเทคนิควิธีการเพิ่มยอดคลิปวิว Reels นะครับผมด้วยเป็นยังไงเนาะให้คนดูที่สนใจมาดูแล้วก็ทำตามผมกันได้เลยก็ขั้นตอนก่อนอื่นเลยนะครับผมให้คุณผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เว็บไซต์มาให้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามได้เลยและพอได้เข้ามากันแล้วนะครับผมที่นี่ก่อนอื่นกันเลยให้เราได้มากดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปได้นะครับผมแล้วก็เข้ามาพอได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามานะครับผมเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้เนาะเพียงแค่ได้กรอกข้อมูลตามที่เขาได้มีให้กับเราแบบนี้นะครับผมแล้วก็กรอกกันไปได้เลยเนาะหรือว่าใครอยากจะสมัครแบบบัญชี Google Gmail นะครับผมก็เลื่อนลงมาตรงด้านนี้ผมเราก็สามารถที่จะกดสมัครผ่านกันได้เนาะหรืออย่างขั้นตอนแบบปกติตรงด้านนี้นะผมเราไม่จำเป็นต้องเป็นการกรอกชื่อหรือข้อมูลเราจริงๆแล้วก็สามารถที่จะกรอกและสมัครกันไปได้เลยหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้กดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานไปได้เลย และก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH ในเว็บไซต์นะครับผมเขาก็จะเป็นหน้าต่างแรกเป็นแบบนี้นะครับผมมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราสามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการกันไปได้และจะมียอดเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมให้กับเราได้เช็คกันเอาไว้เพื่อได้มาเป็นยอดเงินใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้แต่ถ้าหากเกิดใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงินนะครับผมเดี๋ยวให้ดูขั้นตอนที่ผมจะสอนกันไปก่อนได้เลยเนาะเดี๋ยวในส่วนการเติมเงินเดี๋ยวผมจะสอนหลังที่สอนขั้นตอนกันไปแล้วนะผมให้ดูกันก่อนได้เลย เราได้เข้ามากันแล้วนะครับผมในตัวของเว็บไซต์ทีนี้เรามาทำการเลือกที่ตัวของแพลตฟอร์ม IG เรากันไปก่อนนะผมก็กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวแพลตฟอร์มมาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการบริการจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้ ผมก็ต้องการจะทำการเพิ่มยอดคลิปวิวยอดวิวของคลิป Reels นะผมก็เลื่อนหาดูกันเลยอยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดคลิกเข้าไปแล้วพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการนะครับผมบริการจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนะครับผมให้กดคลิกเข้าไปเลยแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมานะผมที่ส่วนของตัวคลิป Reels IG ของเรานะครับผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ผมจะขอเลือกมาคลิปนี้แล้วกันนะครับผมให้กดคลิกเข้ามาแล้วคัดลอกลิงก์เลย แล้วพอได้ลิงก์คลิป Reels กันมาได้แล้วทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวางพอได้วางเรื่องคลิป Reels กันไปแล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนนะผมที่ต้องการจะเพิ่มกันไป ผมจะลองใส่สัก 1,000 แล้วกันนะผมก็ประมาณนี้เลยเนาะแล้วพอได้ใส่ถึงลิงก์แล้วจำนวนได้แล้วประมาณนี้นะผมให้กดสั่งซื้อกันได้เลยก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับผมขั้นตอนไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะผมหากว่าใช้งานจริงๆและพอหลังจากสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมในตัวของเว็บไซต์เขายังจะมีระบบของตัวออเดอร์นะครับผมแจ้งขึ้นมาบอกนี้ให้เราได้ดูกันได้ด้วยนะว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะผมก็ถือว่าระบบนะผมได้รับการสั่งซื้อของเราแล้วเนาะก็เพียงเท่านี้เราก็รอกันไปก่อนได้เลยหรือใครอยากจะเช็คตัวรายละเอียดของตัวออเดอร์นะผมยังสามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อตรงส่วนด้านนี้ก็ได้นะผมเพราะในตัวเว็บไซต์เขาก็จะพาให้เราได้เข้ามาดูในส่วนของตัวออเดอร์ของเราที่เราได้สั่งซื้อกันไปได้เป็นแบบนี้กันเลยนะครับผมเพื่อเข้ามาเช็คดูรายละเอียดกันเนาะหรือหากใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานทำตามผมกันแล้วนะผมอาจจะติดอยู่ในตรงขั้นตอนแรกที่ผมได้บอกกันไปว่าไม่มียอดเงินสามารถที่จะกดเข้ามากันก่อนได้นะผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ที่หน้าต่างของการเติมเงินเพื่อที่จะเข้ามากันแล้วนะผมก็จะมีหน้าต่างเป็นประมาณแบบนี้กันเลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้ แล้วในหน้าต่างของการเติมเงินสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมที่เขามีอยู่ให้เราได้เลือกกันอยู่ 5 ช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่างสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคารจะเป็นอั่งเปา Wallet จะเป็นช่องทางชิวเพย์หรือว่าจะเป็น True Money Wallet หรือว่าคริปโตเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะอย่างในช่องทาง 2 ช่องทางนี้ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือว่าจะเป็นช่องทางอย่างชิวเพย์ก็ยังมีช่องทางให้กับเราได้เลือกเพิ่มเติมอื่นๆมากมายแบบนี้กันได้ด้วยนะผมในการเติมเงินหากรู้จักและสะดวกช่องทางไหนสามารถที่จะเลือกทำการกันไปได้เลยหรือหากใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วทำตามผมกันไปแล้วนะครับผมอาจจะมียอดเงินได้สั่งซื้อกันไปแล้วเข้าไปเช็คในตัวของออเดอร์กันแล้วนะผมแต่ออเดอร์อาจจะไม่ได้ขึ้นมาว่ารอดำเนินการอาจจะเกิดแบบว่ามีการยกเลิกหรือว่ามีการขัดข้องเราสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ผมที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์แล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับคนดูทุกๆคนนะผมสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วเขาจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม2ช่องทางให้กับคนดูสามารถที่จะเลือกเพื่อให้ได้ทำการแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้จะมีช่องทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยเหลือหรือช่องทางไลน์เนาะเราสามารถที่จะเลือกกันได้เลยอย่างช่องทางไลน์นะผมเราสามารถที่จะ add ไลน์ผมเพื่อให้โทรไว้นะผมในการแจ้งปัญหาแอดมินแบบเรียลไทม์ผ่านช่องทางนี้ได้แบบ24 ชั่วโมงนะครับผมเราก็สามารถที่จะคุยกับแอดมินได้เลยผมสะดวกมากเลยเนาะหรือใครอยากจะแจ้งปัญหานะผมหากว่าไม่สะดวกทางไลน์ก็สามารถที่จะแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงในส่วนของตัวช่วยเหลือกันก็ได้นะผมหรือจะเลือกหัวข้อหรือว่าจะพิมพ์เลขออเดอร์หรือว่าจะพิมพ์ปัญหาตรงนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะแจ้งกันได้ หรือว่ามีใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนนะครับผมเราก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูในส่วนของตัวยอดออเดอร์เราก็ได้นะผมว่ายอดวิวคลิป Reels ที่สั่งซื้อกันไปจะเป็นยังไงก็ของเดิมนะผมในคลิปนี้ของผมที่ผมสั่งซื้อกันไปเนาะก็ของเดิมอยู่ที่19ผมก็จะลองรีหน้าจอดูไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะผมว่าจะขึ้นมาถึงไหนบ้างแล้วเนาะ ลองรีพร้อมกันเลยได้นะครับผมว่าตอนนี้ได้ขึ้นมาหรือยัง ก็เบอร์จะยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปเพราะว่าในการสั่งซื้อนะครับผมไม่ว่าจะสั่งซื้อยอดกันไปเท่าไหร่บางทีเว็บไซต์เขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาดำเนินการให้กับเราหรือบางทีอาจจะขึ้นมาให้กับเราเรื่อยๆหรือจะขึ้นมาจำนวนหนึ่งก่อนเราก็ต้องรอกันไปก่อนได้เลยเนาะหรือบางทีอาจจะยังไม่ขึ้นเลยอาจจะต้องรอเวลาสักครู่นึงแล้วพอถึงเวลาเขาอาจจะขึ้นมาให้กับเราทีเดียวก็คอยรอกันไปก่อนได้เลยแบบของผมผมก็จะรอเหมือนที่ผมได้พูดกันไปนะผมแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมอาจจะตัดภาพไปเจอกันอีกทีตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วเราก็เสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมแต่ในระหว่างนี้ก่อนที่จะตัดภาพไปถึงตอนนั้นนะครับผมเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วยอดอาจจะขึ้นเสร็จแล้วสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าทำการสามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ผมที่เข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะเผื่อใครอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานลองกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้ก็ได้แล้วมาทำการคัดลอกลิงก์เพื่อได้ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองเพื่อเป็นการแนะนำหากใครที่สนใจประมาณนี้ก็ลองเข้ามากันได้เลย และก็สำหรับในคลิปวิดีโอของในวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากใครนะครับผมที่สนใจก็ลองเข้ามาทำตามกันได้เพราะมีลิงก์มาให้อยู่แล้วหรือว่าใครที่ได้เข้ามาทำตามกันแล้วเกิดสนใจจะลองแนะนำคนอื่นก็ลองเข้ามากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็สามารถที่จะแชร์วิดีโอกันได้เนาะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นช้าอะไรยังไงนะผมเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกทีตอนนี้ยอดขึ้นเยอะกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไป แล้วนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดวิวในคลิป Reels ของ IG เรานะครับผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว และวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยนะครับผมหากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจ ก็เข้ามาทำตามกันได้เลยนะผมในส่วนของลิงก์ที่ผมได้แปะกันเอาไว้ แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมพอยอดวิวก็เพิ่มขึ้นมาให้เสร็จกันแล้วประมาณนี้สำหรับใครที่รับชมจนถึงตอนนี้ผมในวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ